สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pianglom Tarot นะคะ ช่องของผู้ส่งสารจากจักรวาลผ่านไพ่นะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในคลิป Pick a card นะคะ ในหัวข้อ เขายังคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่ไหมกัน หมายถึงยังคิดถึงนั่นหมายถึงว่าปัจจุบันตอนนี้ก็คือไม่ได้พูดไม่ได้คุยหรืออ่าสื่อสารกันแล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นคำว่ายังนะ ยังคิดถึงอยู่ไหมนะคะ Pick a card นะเป็นการดูพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ การที่เราได้มาเจอกันวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งสติตั้งสมาธิดีๆนะคะ เลือกการ์ดที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ แล้วก็มารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มเลยนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะคะ Peace ความสุขสงบนะ สุขสงบ มีมีนกบินมาด้วย แต่เราก็คือนี่ อยู่ในไข่นะคะ อยู่ในจุดของตัวเอง อยู่ในความสงบ อยู่กับภายใน อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ แล้วเขาจะคิดถึงเราไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นที่จะถามว่าเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม ขอไปแอบดูก่อนว่า ทำไมถึงไม่ได้คุยกันแล้ว ทำไมถึงความสัมพันธ์นี้มันถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องมาถามว่าเขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะคะ ไหนดูซิ อืม Page of Pentacles The Sun เอาไม่ได้คุยกันจริงเหรอเนี่ย Two of Pentacles The Emperor เอาไม่ได้คุยกันจริงปะเนี่ย แอบมาถามว่าแบบเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม แต่ว่าคือยังคุยกันอยู่หรือเปล่าคะสำหรับคนกองนี้ <laughs> คือก็ดูเป็นความรักที่ อืม เนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงก็ The Sun นะเนาะ ก็ดูเป็นความรักที่มีความห่วง ความ อ่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นห่วง คิดถึง มีความปรารถนาดีๆให้แก่กัน อ่า รู้ละ รู้ละว่าทำไมถึงไม่ได้คุยกัน The Emperor มันกลับหัว เขาคนนี้รู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับคุณน่ะ เขาที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะยัง ยังไม่ดีพอ ยังไม่แบบ เออ เขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์อาจจะไม่ได้ตรงใจคุณ หรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ เขาไม่ ไม่ได้แบบ เออ เป็นแบบมาตรฐานสังคมอะ อะไรแบบเนี้ย มันทำให้ตรงเนี้ยเขา เขาไม่มั่นใจ แล้วเขารู้สึกว่า มันเป็นคำหนึ่งอะค่ะที่บอกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณแบบเนี้ย ทั้งที่นะ ทั้งที่ในใจอะ ก็คือ เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ ความเป็นห่วง ความแบบ เออ ผู้หญิงคนนี้คือฉันก็คือ ให้ความสนใจกับเขาที่สุดอะ อ่า คือแบบ ก็อยากจะทุ่มเท อยากจะให้ความรัก อยากจะทุกอย่าง แต่ว่า ตัวฉันก็คงไม่ดีพอแบบเนี้ยค่ะ เอาจริงๆมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวนะ สำหรับคนกองนี้ อาจจะเป็นเขาคนนี้อาจจะแบบฐานะทางสังคมหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ฟีลแบบเงินเงินทองทองอะเนาะ อาจจะ อาจจะมีไม่มากพอ อาจจะมีไม่เท่าคุณ หรือตัวเขาเองอะค่ะ รู้สึกแบบนั้น แบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันห่างเหินกัน หรืออาจจะไม่ได้ติดต่อกัน หรืออาจจะทำให้มาเป็นคำถามนะคะว่า เขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า อ่า แล้วคิดถึงอยู่ไหมล่ะ คิดถึงอยู่ไหมล่ะ อ่ะ มาตอบคำถามกันเลยดีกว่าว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ คิดถึงอยู่ไหม คิดถึงอยู่ไหมนะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ อืมอืมอืม Seven of Wands Five of Pentacles Three of Pentacles ถามว่าคิดถึงคุณอยู่ไหม ยัง ตอนเนี้ยเขาเขาคิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินเลยอะ ทำไมอะคนเนี้ย คืออะเดี๋ยวขอขอเปิดเพิ่มหน่อยสิ ทำไมมีแต่งานกับเงินน่ะ แบบเต็มไปหมดเลย คือแบบ ชีวิตนี่คือทำงานหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตไม่ใช่หัว ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เออถูกหรือเปล่าเนี่ย พูดถูกหรือเปล่า คือเหมือนกับว่าสนใจแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลยอะ ถามว่าคิดถึงคุณไหมนี่คืออะไร มีแต่เรื่องงาน เรื่องงานอยู่เต็มหัวไปหมด เรื่องงานเรื่องเงินเต็มหัวอะคิดถึงปะคิดถึงอ๋อกระเด็นกระดอน อ๋อ ก็คิด ไม่ใช่ไม่คิด อ๋อ คิดค่ะ คิดถึง อยากติดต่อกลับมา อยากแบบ เออ อยาก อยากให้ความรักกับคุณน่ะ แต่ว่าแบบ หลายๆอย่างอะ ในชีวิตเขาอะ มันไม่คู่ควรกับคุณน่ะ เออ มันเป็นคำนี้ออกมา คือที่เขาแบบหายไปห่างไปหรือไม่ค่อยคุยกัน คุยกันน้อยลง หรืออาจจะบล็อกกัน หรืออะไรก็ตาม คือเป็น status ที่ติดต่อกันน้อยอะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้หายไปไหนนะ เขาไม่ได้แบบไม่รักคุณหรืออะไรนะ เขาคิดถึงนะ คิดถึงอยู่เต็มหัวใจเลย แต่ว่า เรื่องเงินน่ะสำคัญ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเลยอะ ก็คือเรื่องเงินเรื่องงานสำคัญมากสำหรับคนคนนี้ แล้วบอกเลยว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพื่อใครเลยนะ เพื่อคุณนั่นแหละค่ะ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรเนี่ย เพื่อคุณเลย แล้วคือไพ่ Four of Wands มานะ Soulmate Twin Flame นะ กองนี้นะ ก็คือพยายามจะเป็นคนที่ดีกว่านี้เพื่อคุณ นี่เลยคำนี้เลยนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ เนี่ยแหละค่ะโจทย์ของเราเขายังคิดถึงเราอยู่ไหมคิดถึงค่ะ คิดถึงเต็มหัวใจเลย ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เขายัง take action หรือทำอะไรให้คุณแบบรับรู้ไม่ได้ เพราะว่าเขายังต้องพยายามอีกเยอะอะค่ะ ในชีวิตอะที่จะต้องพยายามเพื่อที่จะก้าวมาเคียงข้างคุณให้ได้อะเขามีอะไรที่ต้องพยายามอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นแล้วขอเวลาเขาหน่อยนะคะ ถ้าคุณยังคิดถึงเขาเหมือนที่เขายังคิดถึงคุณนะ ให้เวลาและให้โอกาสสำหรับคนคนนี้หน่อยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ นี่ไงเพจใช่ไหมอ่ะให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมามีสมาธิ มีสติ อ่ะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ในความสุขสงบตรงนี้นะ แล้วส่วนคนคนนี้เนี่ย ให้โอกาสเขาพยายามของเขาต่อไปนะ อย่าเพิ่งไปเร่งละทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ เอก็ move on ไปนะสำหรับคนกองที่หนึ่ง ไปต่อกันที่กองที่สอง อันนี้อะไรเนี่ยคะเนี่ย blessing โอ้โห การมีความสุข ความสมหวัง ความ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็คืออุดมสมบูรณ์ พรั่งพร้อมไปในทุกๆเรื่องจนทำให้เรารู้สึก fulfill นั่นเอง สำหรับคนกองนี้นะคะ ของไพ่ Oracle นะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ทาโร่ต่อกันดีกว่านะคะ หัวข้อในวันนี้คืออะไรนะคะ เขายังคิดถึงเราอยู่ไหมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูก่อนว่าความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ที่ทำให้เราต้องมาถามกันว่า เอ่อ เขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะคะ ทำไมถึงยังไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ทำไมถึงบล็อกกันไป ทำไมถึง อ่า คุยกันน้อยลงนะคะ ทำให้ต้องมาถามว่ายังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะ The World Seven of Pentacles King of Cups ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่หรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์นี้ คือไม่ได้หายไปไหนจากกันน่ะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่อ่ะ ยังมีกันและกันอยู่อ่ะ ไม่ ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าอาจจะแยกย้ายกันไปเติบโตหรือเปล่าคะ ก็คือแยกย้ายกันไปทำงานอาจจะ อยู่ไกลกันต่างประเทศต่าง เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง ก็คือไกลกันนั่นแหละค่ะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอ <laughs> ต่างประเทศ คือตัวไม่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วก็คือทำให้ไม่ได้ติดต่อกันหรืออะไรประมาณนี้ หรือติดต่อกันน้อยลงอะค่ะ แต่ว่า มีความรักอยู่ในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เพราะว่า King of Cup มาขนาดนี้ ความรักในความสัมพันธ์นี้มีค่ะ แต่ว่า อ่า ตัวไกลนะคะ แต่ใจเนี่ยจะห่างไม่ห่างก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ายังไงอะ Seven of Pentacles เนาะ ก็คือ มีความพยายาม เขาเรียกว่ายังไง ทำ กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ในมุมมุมหนึ่งอะ ของกันและกันอะ ทั้งเขาและเราเลยอะ ก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองงี้ดีกว่า เพื่อรอคอยที่จะได้มาเจอกัน ได้มาอยู่ด้วยกัน หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นความรักที่ ห่างหายจากกัน หรือ อ่า ไม่ได้คุยกันแล้ว หรือ อ่ะ อาจจะติดต่อกันน้อยลงก็ได้อะ แต่ก็ไม่ใช่ความรักที่แบบ ตัดขาดกันไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เน้นเป็นคนไกลมากกว่าเนาะ หรือว่าต่างคนต่างอาจจะไม่ไกลแบบไกลตัว แต่ว่าก็คือต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างมีมุมของตัวเองที่จะต้องทำติดงานติดภารกิจติดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วไหนมาดูซิว่าแบบเออเขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า ไกลกันขนาดนี้ คุยกันน้อยลงหรืออะไรก็ตาม ก็ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าคะ สำหรับคนกองที่สอง โอ้โห Queen of Pentacles มาเลย โอ้โห โอ้โห เอาอะไรมาไม่คิดถึงก่อนตอนเนี้ย โอ้โห อ่ะ บอกเลย มากกว่าคิดถึงเลยเนี่ย ยิ่งกว่าคิดถึงก็คือ รอเวลาที่จะได้มาทำอะไรให้ชัดเจนไปเลย นะคะสำหรับคนกองนี้นะ อย่าเรียกว่ายังคิดถึงอยู่ไหม ยังมีคุณอยู่เต็มหัวใจเอางี้เลยดีกว่า นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสิ่งที่พยายามสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อให้เราเนี่ยได้แบบได้มาอยู่ด้วยกัน ได้มาจับมือเดินไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันก็คือ คาดหวังถึงความชัดเจนในอนาคตอะค่ะได้เลยนะสำหรับความสัมพันธ์นี้คือจะมาทำให้ทุกอย่างชัดเจน จะมาทำให้ทุกอย่างแบบ ยุติธรรมสำหรับคุณนะอะไรที่แบบ เขาอาจจะให้คุณได้น้อยหรือไม่ได้ให้คุณหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ เขาจะกลับมาให้ความสำคัญกลับมาให้ทุกๆอย่างกับคุณ แต่ว่า ตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมด้วยอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่แน่นอนค่ะว่าหัวข้อวันนี้คืออะไรนะ เขายังคิดถึงเราอยู่ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ คิดถึงคุณ คิดถึงเต็มหัวใจเลยค่ะสำหรับคนกองที่สองนี้นะคะ ยังไงก็ให้เวลาให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกับตัวคุณเองนะคะ ได้มีความสุขด้วยนะ อย่ามัวแต่คิดถึงเขาอย่างเดียวล่ะ ตัวเราเองก็ต้องมีความสุขนะ เห็นไหมไปปาร์ตี้ไปอะไรบ้าง เปิดตัวเอง เปิดโลก เปิด เขาเรียกว่ายังไงอะ อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดถึงมากเกินไปอะค่ะ ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข หาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะ ปลดปล่อยตัวเองบ้างนะ แล้วคุณก็จะมีความสุขเหมือนนี่ออราเคิลใบนี้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนกองที่สองนะคะ เรามา move on ต่อกันไปที่กองที่สาม Royal Heart รู้สึกว่าแม่หมอเปิดคลิป Pick a card อันไหนก็มี Royal Heart อะค่ะ <laughs> ถูกชะตากับนกฮูกสองตัวนี้หรือเปล่านะคะ จิตใจ ที่เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันแบบพร้อมที่จะเคียงข้างกันตลอดไปเนี่ย นกฮูกสองตัวเนี่ยนะคะ เจอทุกกองเลยที่เป็น Pick a card ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ก็ไม่ได้ตั้งใจเลือกมานะ ก็สับสับสับวางวางวาง เจอตลอด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า ความสัมพันธ์ของคนกองที่สามเนี่ยเป็นยังไงนะคะทำให้คุณต้องมาถามว่าเขายังคิดถึงเราอยู่ไหมนะ ไหนขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย ขอชมหน่อย สิ Three of Pentacles โอ้ Two of Wands เอ๊ะกลับหัวมาสองใบแล้วนะ ยังไงนะ Nine of Wands Three of Wands ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ก็บล็อกจริงๆนั่นแหละ รอการติดต่อ รอการพูดคุย รอการ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็คือ ก็คือมีแบบว่า มองกันแค่ในโซเชียลอะค่ะ สำหรับ สำหรับคนกองนี้นะ ก็คือ ตอนนี้เหมือนมีแค่ส่องกันในโซเชียลอะ ไม่ได้คุยกันในแบบหลังไมค์หรือคุยกันในชีวิตจริงเลยอะ เพราะอะไรหรอ เพราะว่าเนี่ย Nine of Wands อะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเคยแบบ พยายามจนถึงจุดหนึ่งแล้ว ตอนนี้คนสองคนก็คือตัดสินใจที่จะเลิกพยายามแล้ว เลิกที่จะไปต่อ เลิกที่จะเอ่อ พยายามที่จะเขาเรียกว่ายังไงอะ จับมือเดินไปด้วยกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าจากไพ่ที่บอกเนี่ยก็คือเป็นคนสองคนที่ พยายามกันถึงที่สุด เอาจริงๆไม่ที่สุดนะ nine นะ nine of wands นะ ไม่ใช่ ten of wands นะ ไม่ที่สุดนะ ยังไม่ที่สุดนะ แต่ก็คือพยายามจนถึงจุดหนึ่งที่ ต่างคนต่างรู้สึกว่าอยากจะพอแล้วอะค่ะ ไม่อยากจะไปต่อแล้วแบบเนี้ย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดชะงักลงแบบ อาจจะเรียกว่าเบรกก็ได้ อาจจะไม่ได้แบบ เออ ถึงขั้นที่แบบเลิกลาตัดขาดอะไรเงี้ย แต่ก็คือพักไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนแบบเนี้ยค่ะ แต่ก็อยู่ในจุดจุดที่แบบแอบส่องแอบมองกันตลอดนะ ยัง ไม่ห่างหายไปไหนนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ อืม อาจจะแบบ แอบอ่านเป็น third party ได้นิดหน่อยนะคะ บ้าง มีพลังงานบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะที่มาฟังนะคะ นิดนิดนึงหน่อยหน่อยแถมแถมไป เพราะมันขึ้นมาก็เลยอ่านเนาะ อ่ะ ไหนเรามาดูกันซิว่าเขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะคะ คนกองนี้นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า The Moon ไม่ Three of Wands มาอีกละ อ้าว Nine of Wands มาซ้ำ ไม่ได้สับไพ่เหรอยังไง The Sun เอาจริงปะเนี่ย เห็นไหม มันพยายามยังไม่ถึงที่สุดนะ ความสัมพันธ์นี้นะ เราบอกเลยนะว่าคิดไหม คิดถึงไหม ก็คิดสิคะ ไม่คิดได้ยังไงอ่ะ ก็ยัง ยังรู้สึกว่าแบบเนี่ย ยังไม่ถึงที่สุด ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังพยายามได้อีก ยัง ยัง ยังไปต่อกันได้อีกสิ มัน นี่ไง เอานี่อีกมาอีกไม้หนึ่งครบเลย สิบไม้ <laughs> ไม่ใช่ นี่เป็นไพ่เดอะซันเนาะ เออ ภาพมันก็เกี่ยวข้องกันดี ก็คือแบบ นี่ไง ถึงเก้าไม้นี้มันจะมืดมน มันจะแบบ เออ พยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้มันมีแสงสว่างได้ แต่ไม้ที่เหลืออีกไม้หนึ่งเนี่ย เป็น The Sun เลยนะ เนี่ย ไปต่อกันได้อีกนะ ยัง ยัง ก็คือยัง ยังมีความคิดถึง มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่อะค่ะ ยัง ยังไม่สามารถตัดขาดกันได้นะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังไม่อยากทิ้งหรือห่างหายไปไหนเลยนะ แต่ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงพักเบรก พักให้ได้คิด พักให้ได้หายใจ พักให้ได้ทบทวน ว่าเราจะยังไงต่อดีนะ สำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเมื่อเขาคิดได้เรียบร้อยทบทวนแล้วเนี่ย เขาจะกลับมานะ กลับมาให้ อ่า พยายามกับความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่ นี่ใช่คำถามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถาม ถามว่าเขาคิดถึง อะไรนะ ยังคิดถึงเราหรือเปล่า นี่ นี่ไปต่อยาวเลยนะ คำทำนายเนี่ย คิดถึงค่ะ ยังคิดถึงอยู่ ยัง ยังไม่ได้เลิกคิดถึง หรือว่าห่างหายไปไหน แต่ว่าแถมคำทำนายนิดนึงเนาะ เออ นิดนึง ไพ่มันออกมาตามเนี้ยนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ Royal Heart นะ Royal Heart Royal Heart นะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย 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 พัง สวัสดีค่ะ